แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ ดูนะคะ นะ เราก็วันนี้ถ่ายรูปส่งไปให้ ฟาวจือนะคะฟาวก็นานๆดูทีอ่ะบางบางครั้งก็แม่นแบบแม่นแบบแม่นตกใจเลยนะ เอาจริงๆ วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันเรื่องกาแฟตุรกีนะคะ กาแฟตุรกีนะคะ เรียกว่าคาเฟ่นะคะคาเฟ่ นะคะ อันนี้เป็นถ้วยก็จะเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะนี่ไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็เป็น เล็กๆ ก็จะมีชุดกาแฟหลากหลายแบบนะคะ ลายก็สวยๆเยอะแยะนะคะ เป็นลายแบบ แบบตุรกีนะคะ เนี่ยสวยๆเยอะแยะ นะคะ ลายสวยๆนะคะ ที่บ้านมันก็มี หลายเซตนะคะ นะคะ เนี่ยก็จะมีหลายเซตมาก เพราะว่าชอบทานกาแฟนะคะเปิ้ลชอบทานกาแฟ แต่ทีนี้เนี่ย คนตุรกีเนี่ยเขามีดูดวงจากกากกาแฟค่ะ นะคะ ดูดวงจากกากกาแฟด้วย ทีนี้เนี่ยแก้วที่ลายสวยๆเนี่ยบางแก้วเนี่ย จะใช้ จะใช้ดูดวงไม่ได้นะคะนะคะ การดูดวงจากกากกาแฟเนี่ยเราต้องเลือกแก้วด้วยนะคะ พวกลายลายพลอยๆอย่างเงี้ยไม่สมควร นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามีรู มีรูนะคะ จะเก็บกากไม่อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้ไว้รับแขกทานสวยๆ ไว้ดูดวงไม่ค่อยเหมาะ นะคะ อันนี้ก็จะมีลายเยอะแยะลายสวยๆ เอาไว้รับแขกนะคะ แก้วที่เหมาะกับดูดวงนี่ค่ะ นะลายน้อยๆ สีเรียบๆนะคะ ด้านในเรียบๆ แล้วก็ลึก ลึกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เขาก็จะมีลายแบบ ลายตรงนี้เขาจะแบบไปรบกวนกากกาแฟ นะคะ ก็จะมีดูดวงกากกาแฟนะคะ อันนี้คือเจสเว่นะคะ เจสเว่ที่ดีจะต้องทำมาจากทองแดงนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วก็ด้านในเขาจะเคลือบเป็นเงินนะคะ เป็นเงินค่ะ เป็นเงินแท้ทานได้นะคะ แต่จริงๆทองแดงเนี่ยเป็นภาชนะที่ใส่อาหารเนี่ยไม่ดี แต่ว่าเขาเคลือบด้วยเงินด้านในนะคะ ก็ จะเอาไว้ ชงกาแฟทานได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ เนี่ยที่ตุรกีเขาก็จะมีแก้วมีอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นทรงแบบเขาเรียกอะไรออตโตมันนะคะ เป็นสไตล์ออตโตมันโบราณ เป็นลายเอ่อดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิป ทิวลิปก็คือเป็นดอกไม้ เอ่อจริงๆแล้วทิวลิปไม่ใช่ของเนเธอร์แลนด์นะคะ ทิวลิปเนี่ยต้นกำเนิดมาจากตุรกีนะคะ แล้วสมัยออตโตมัน อาณาจักรออตโตมันเนี่ยแผ่ขยายอำนาจไปถึงแถบนู้นเลยค่ะ กินไปเกือบครึ่งยุโรปนะคะ ไปถึงอิตาลีถึงเนเธอร์แลนด์แถบนั้นแล้วก็ คนในอาณาจักรออตโตมันเนี่ยพวกขุนน้ำขุนนางเขาก็เอา หัวทิวลิปเนี่ยไปปลูกที่นั่นนะคะ ทิวลิปก็เลยได้ไปถึงยุโรปนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นลาย นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลายทิวลิป ลายเกี่ยวกับดอกไม้นะคะ ดอกทิวลิปภาษาตุรกีนะคะ lale ค่ะ นะคะ lale แปลว่าดอกทิวลิปนะคะ อันนี้แก้วกาแฟนะคะ เรียกว่า kahve fincan นะคะ fincan แปลว่าถ้วยกาแฟ นะคะ จะคนละแบบกับถ้วยชานะคะ ถ้วยชาเขาก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ เป็น çay bardak นะคะ çay bardağı นะคะ ก็เป็นภาษาตุรกีเป็นภาษาที่มี suffix เยอะมากนะคะ นะคะ จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะอันนี้เรียกว่า kahve fincan นะคะ อันนี้เรียกว่า cezve kahve cezvesi นะคะ แปลว่า cezve แปลว่าเหยือกนะคะ เหยือกสำหรับชงกาแฟก็ kahve cezvesi นะคะ ก็เป็นภาษาตุรกีเล็กๆด้วยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีชงกาแฟกันค่ะ เปิ้ลจะให้คุณย่าเป็นคนชงนะคะ เราจะได้ดูวิธีชงแบบตุรกีแท้ๆค่ะ ก็เวลาจะชงนะคะ เราจะใช้แก้วไหนทานกาแฟ ให้ใช้แก้วนั้นนะคะ ตวงน้ำ เราก็ตวงค่ะใส่ลงไปใน เหยือกเลยนะคะ เหยือกชงกาแฟ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กาแฟค่ะ เดี๋ยวให้คุณย่าเป็นคนใส่นะ กาแฟประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆต่อกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็เราจะเติมน้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลเราก็ต้องถามคนจะทานนะคะว่า orta หรือ açık นะคะ hafif อะไรประมาณนี้นะคะ แปลว่าแบบกลางๆหรือหวานน้อย เปิ้ลทานหวานน้อยนะคะ เปิ้ลใช้หนึ่งช้อนชาต่อกาแฟสองแก้วนะคะ เพราะว่าเปิ้ลกับคุณย่าไม่ทานหวานนะคะ เราทานกาแฟดำกันนะคะ ถ้าเป็นแขกปกติอาจจะกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ น้ำหนึ่งแก้ว น้ำหนึ่งแก้วตวง ตวงด้วยแก้วกาแฟที่จะทานนะคะ ผงกาแฟหนึ่งช้อนชาพูนๆแล้วก็ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาพูนๆค่ะ แต่ว่าเปิ้ลทานสองคนกับคุณย่าใช้น้ำตาลทรายแค่ช้อนเดียวนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำขึ้นตั้งไฟค่ะ ไฟนะคะ ไฟกลางนะคะ นี่ ก็ต้ม เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
Şekeri eriyene kadar karıştır.
อ่าจนน้ำตาลละลายนะคะ คุณย่ากระซิบบอกค่ะ คนจนน้ำตาลละลาย คนนะคะ น้ำตาลละลายหมดแล้วให้หยุดคนแล้วไปแล้วไปเอาแก้วกาแฟนะคะ มาเตรียมไว้ใกล้ๆค่ะ ให้ดูนะคะ ไฟประมาณนี้นะคะ นะ ไฟประมาณนี้นะ ตอนนี้คุณย่าเอาช้อนออกแล้วนะคะ ก็น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ พอตั้งไฟไปสักพักเห็นไหมคะ ด้านบนจะเป็นเครมานะคะ เครมาก็คือเป็นฟองกาแฟนะคะ จริงๆ กาแฟตุรกีก็เข้าข่ายเอสเปรสโซ่นะคะ นะคะ ด้านข้างนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ คุณย่าก็เตรียมจับตามนะคะ แล้วเดี๋ยวจะต้องยกออก ไม่งั้นเขาจะฟูล้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ โอเคแล้ว คุณย่ากระซิบโอเค ก็เทกาแฟค่ะใส่แก้วนะคะ ก็จะมีผงผงด้วย ผงผงสำคัญค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ดูดวงค่ะ เท่านี้เองเสร็จแล้ว เท่านี้เองเลย บางคนแบบให้เดือดสามสี่รอบแล้วมันมันฟูจนมันไม่อร่อยนะคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะจิบกาแฟแล้วค่ะ จะจิบกาแฟคุณย่าชงให้ทาน ก็จะเป็นฟองที่แบบเนี่ย เห็นไหม คือฟองเขาไม่ไม่แตกไม่ละลาย แล้วก็จะอยู่แบบนี้ได้นานนะคะ ฟองจะต้องอยู่ได้นานๆแบบนี้ข้นๆแบบนี้นะ อืมย่าบอกว่านี่ให้ดูให้ดูฟองให้ดูฟองนะคะคุณย่านำเสนอ นี่นะคะ เนี่ยฟองจะอย่างเงี้ยนะคะ หนาหนานะคะ ถ้าให้เดือดหลายๆรอบฟองจะไม่หนานะคะ เราก็จะไม่สวยนะคะ นะนี่จริงๆฟองของกาแฟตุรกีเนี่ยทำลาเต้อาร์ตได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องใช้นมนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าที่คุณย่าลองเขี่ยเนี่ยเขาขึ้นลายนะคะ อันนี้คือฟองที่ถูกต้องนะคะ ว่าจะต้องสามารถทำลายได้โดยไม่ต้องใส่นม นี่นะคะคือแก้วกาแฟเปิ้ลนะคะเปิ้ลซดหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านล่างอาจจะเป็นข้นๆนะคะเหมือนโคลนเนี่ย <laughs> จะบอกว่าเหมือนโคลนจริงๆนะเหมือนโคลนนะเราก็คว่ำค่ะ เอาจานเนี่ยมาปิดนะคะ แล้ววนเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะสามรอบนะคะ จะซ้ายจะขวาก็ได้วนสามรอบนะคะ ความเชื่อเขาแล้วก็ปึ๊บ แบบนี้เลยค่ะ แล้วคว่ำแบบนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่นะคะ ระหว่างคว่ำแก้วเราก็ เมาส์มอยกันไปนะคะ ระหว่างแบบสมาคมกาแฟนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถึงเวลาแก้วแห้งแล้วอะ น้ำเนิ้มหยดลงมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดแก้วดูกากกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาแล้วนะคะ เรามาดูกัน นี่ ยกแบบเนี่ยยกไม่ค่อยขึ้นนะเขาเรียกว่า dilek tuttu นะคะ dilek tuttu แปลว่าคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากรู้ในคำตอบนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนแบบยกแล้วแบบจานรองอะลอยขึ้นมาด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่จานรอง เขามีน้ำใช่ไหมคะเราต้องเทน้ำออกนะคะเปิ้ลจะเทออกให้ดูก็เท เทน้ำออกค่ะนี่ก็คือของเปิ้ล นี่ให้ดูลาย นะเราก็เอาวันนี้ถ่ายรูปส่งไปให้ falcı นะคะ falcı แปลว่า Oracle เอ่อนักพยากรณ์นะคะ fal แปลว่าดูดูการดูดวง falcı แปลว่านักดูดวงนะคะนี่นะการดูดวงกากกาแฟต้องใช้ จินตนาการเหนือความรู้นะคะเนี่ยเปิ้ลเห็นเป็นเหมือนเนี่ยอืมนะอันนี้เหมือนเหมือนไก่ไหมอันนี้เหมือนไก่ไหมแล้วก็อันนี้มีคนสองคนเนี่ย อุ้มเด็ก เหมือนเด็กเทวดามีปีกโอ้จินตนาการบรรเจิดค่ะนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัพ ส่งนะคะเราก็จะถ่ายรูปแก้วเนี่ยสองสองรูปแล้วก็จานรองหนึ่งรูปนะคะส่งเข้าแอปพลิเคชันนะคะอ่าสำหรับประสบการณ์ของเปิ้ลเนี่ยการดูดวงด้วยแอปนี้แอปนี้เขาเจ้าของแอปเขาค่อนข้างดังนะคะเขาเป็น Oracle ที่มีชื่อเสียง ของตุรกีด้วยแล้วก็ อืมยังไงล่ะ ก็นานๆดูทีอ่ะบางบางครั้งก็แม่นแบบแม่นแบบแม่นตกใจเลยนะเอาจริงๆแต่ถ้าดูบ่อยๆมันก็พลังมโนมันก็มีอะเนาะเราก็คิดไปเองมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูแอปกันค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็คือมือถือเปิ้ลนะ โปรแกรมสำหรับดูดวงนะคะที่เปิ้ลใช้นะคะคือ ฟาลาดินนะคะฟาลาดิน นะคะเราก็เปิดขึ้นมาเลยค่ะ แอปหน้าแอปเปิดมานะคะก็จะมีดู คาเฟ่ฟาวเลยนะคะก็คือดูดวงกับกาแฟนี่แหละแล้วก็จะมีอันนี้ดูดวงธรรมดานะคะดูแลมบาจินี่อันนี้เปิ้ลไม่เคยเล่นน่ะ นะคะแล้วก็จะมีไพ่ทาโร่นะคะก็สนุกสนุกนะคะถ้าใครไม่รู้ภาษาตุรกีนะคะมันใช้เป็นภาษาตุรกีนะคะเพราะบางทีคุณย่าขอดูเพื่อนคุณย่าขออ่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โอเคเราก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะเปลี่ยนตรงภาษานะคะคำว่าดิลนะคะแปลว่าภาษานะเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแอปเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเปิ้ลเคยใช้อยู่บ้างนะคะคำทำนาย คำทำนายที่เขาส่งมาให้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเราก็จะได้เข้าใจนะคะ แต่ว่าเปิ้ลขอเปลี่ยนกลับเป็นภาษาตุรกีนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะส่ง นะคะ เปิ้ลก็กดที่ Cafe File นะคะ แล้วเราก็อัพรูปค่ะ สามรูปนะคะ จากที่เราถ่ายเอาไว้นะ เปิ้ลอัพประมาณนี้แล้วกัน เอ๊ะ หรือจะรูปนี้ดี เปิ้ลถ่ายไว้หลายรูปเหมือนกันนะคะ เปิ้ลอัพไปสามรูปแล้วก็กดโอเคตรงนี้นะคะ กดโอเคเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า เราจะดูเรื่องอะไรนะคะ เรื่องทั่วไป ความรัก การงานการเงิน สุขภาพนะคะ เปิ้ลดูเรื่องทั่วไปนะคะ แล้วเปิ้ลก็กดส่ง เลยนะคะ พอกดส่งไปแล้วเนี่ย เขาจะมีโฆษณาให้เราดูอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยแบบ อีก สิบห้า นาทีนะ คำทำนายจะมานะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้เร็วๆ เราก็ดูโฆษณาให้เขาเนี่ยค่ะ Reklam izle Falın hemen gelsin นะคะ แปลว่าคุณดูโฆษณาเราเลย แล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้คุณเลย ก็ไม่ต้องรอ สิบห้า นาทีนะคะ โอเค เปิ้ลกด เปิ้ลก็กดดูทุกครั้งอะค่ะ ถือว่าเราใช้บริการเขาเนาะ เราก็ดูโฆษณาเพลินๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูแก้วเปิ้ลกันเพลินๆ <laughs> เปิ้ลจะบอกว่าเวลาเราจะชงกาแฟตุรกีนะคะ เวลาเราจะชงกาแฟให้แขกนะคะ เราก็ถาม เราก็ถามเขาด้วยนะคะ ว่าเขาจะดู เขาจะดูดวงไหม เราจะได้เลือก เอ่อ แก้วที่แบบเป็นไม่มีลายไม่มีอะไรให้นะคะ เราก็บอกว่า เราก็พูดเป็นภาษาตุรกีว่า pardon นะคะ แปลว่า เอ่อ ขอโทษนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ pardon เอ่อ kahve içtiğinden sonra อะหลังจากที่คุณดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ Fal bakmak istiyor musunuz คุณต้องการจะดูดวงไหม Kahve fal için ben doğru kahve fincan model seçeceğim นะคะ แปลว่าสำหรับการดูดวง ฉันจะได้เลือกลายแก้วกาแฟให้เหมาะสม นะคะ เพราะว่าบางลายอย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ บางลายน่ะลายพร้อยเชียมันก็จะไม่เห็นลายกากลายอะไรก็จะไม่ชัดก็จะใช้ดูดวงไม่ได้นะคะ เราต้องถามเขาก่อนนะ นะนี่นะคะเขาจะมี notification นะคะ เป็นรูปตะเกียงเล็กๆขึ้นมานะคะ แปลว่ามาแล้วเขา เขาจะมีเสียงแหละ แต่ว่าเปิ้ลปิดเสียงนะคะ เปิ้ลชอบใช้โทรศัพท์ปิดเสียงนะคะ ก็นี่จะมีจดหมายมาจดหมายน้อยมาหนึ่งฉบับนะคะ เราก็เปิดดู นี่นะคะ อันนี้คือยัง อันนี้คือที่อ่านไปแล้วนะ นะคะ อันนี้คือยังไม่อ่านนะ เราก็กดอ่าน ปุ๊บ นี่ ก็นี่เลยกดอ่านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการดูดวง นะคะ กากกาแฟแล้วก็เป็นวิธีการชงกาแฟนะคะ ก็เป็นวิถีตุรกีนะคะ ถือว่าเป็นวิถี วิถีตุรกีเนาะก็เอามา เล่าให้ฟังกันนะคะ ก็สนุกสนุก ใครอยากดูดวงก็หาซื้อกาแฟนะคะที่มีกากนะคะ หาซื้อกาแฟที่มีกากแล้วก็ชงทานค่ะ ใช้แก้วเล็กๆนะคะ แก้วกาแฟตุรกีก็เท่ากับแก้วเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตนะคะ ก็ชงดูแล้วก็ลองส่งดูเนาะเป็นภาษาอังกฤษใช้เป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่มาเมาส์เมาส์วิถีชีวิตของคนตุรกีให้ฟังกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ ดูดวงดูดวง